แอดตองเก้ามหาเฮงชุดสรุปแอดรัชนก สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มาแล้ว สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีไปยังพี่น้องปองปายสุผู้สุขคนค่ะ ที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะ พบกันวันนี้ค่ะท่านผู้ชมวันอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ที่ สิบห้า มกราคมค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าพรุ่งนี้เลขยังบ่ออกเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นวันครูนั่นเองนะคะ สำหรับเลขวันครูก็ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมแปดหนึ่งหกเนาะค่ะ เขาบอกว่าเลขนี้ให้ระวังไว้ แต่ว่าเลขวันครูไม่มานานมากแล้วนะคะ ตั้งแต่ รัฐบาลไทยเลื่อนไปออกวันที่ สิบเจ็ด เพิ่นว่าจังสีเนาะค่ะ ตามทฤษฎีที่ได้ยินมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะเฮาคันมาก็อย่าลืมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็เหมือนกับป้าป้อมน้ำหมักนะคะ ได้โพสต์เอาไว้บอกว่าป้ามีอะไรจะบอกออกหรือไม่ออกมาลุ้นไปด้วยกันค่ะ ชอบค่อยตามนะคะ ตัดเล่นเอานะคะ ท่านผู้ชม สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง หกหก นะคะ ห้าเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่ง สองตัวเม็ดเดียว เจ็ดหนึ่ง นะคะ มาตามกันต่อที่แนวทางนกปริศนาชุดนี้ค่ะ ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานะคะ มี หนึ่งเก้าหก นะคะ สามตัวบนตรงๆเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าแม่มอนต้องขอโทษด้วยนะคะ บ่เห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดใหม่นะคะ สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง หกหก ให้มานะคะ ชุดตัวเลขปริศนามีเลขเจ็ด เลขแปด เลขสาม เลขศูนย์เนาะค่ะ ชุดสามตัวที่เจ็บจับให้เจ็บปะนะพี่น้อง สามแปดศูนย์ ศูนย์เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์สาม และเจ็ดแปดสาม นะคะ ชุดตัวเลขพวกนี้เนาะค่ะ ก็จะเป็นเลขที่ค่อนข้างมาแรงนะคะ ในงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็ไปจับไป จวดเอาเนาะค่ะ ตัดเล่นด้วยนะคะ คันมากเด้อค่ะพี่น้อง หรือว่าถ้ายังไม่ถูกใจเนาะค่ะ มากันที่เลขตัวเดียวนะคะ ตัวเดียวนำโชคของแอดต้อมจำเริญนะคะ สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง หกหก เก้าแปดศูนย์ เก้าแปด เก้าศูนย์ และ แปดศูนย์ นะคะ ชุดต่อมาเป็นแนวทางคำชะโนดนะคะ บารมีปู่ศรีสุทโธค่ะ สิบเจ็ด มกราคม หกหก สาม ตัว สาม สอง สี่ เนาะค่ะ ตัด สอง ตัวก็จะมี สาม สอง สอง สี่ และ สาม สี่ นะคะ ส่วนชุด สอง ตัวค่ะ เม็ดเดียวนั่นก็คือ สอง ห้า นะคะ สอง ห้า ก็ไปตรงกับของเจ๊ฟองเบียร์เนาะค่ะ บ่รู้ว่าพี่น้องอีทันบ่เนาะค่ะ ต่อด้วยแนวทางชุด สอง ตัวของ แอดเจ ค่ะ พระจันทร์เต็มดวง คลิปที่ผ่านมาแม่มอนนำเสนอชุด สาม ตัวแล้วก็ชุดเต็ม สอง ตัวไปแล้วเนาะค่ะ งวดนี้คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทาง สอง ตัวที่ตัดออกมาเน้นๆหรือเปล่าคะ สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง หกหก นะคะ สองศูนย์ ห้าศูนย์ สองห้า ห้าหก สองเก้า ห้าเก้า หนึ่งห้า และ หกหก นะคะ และก็มาดูกันที่แนวทางในแชทไลน์ชุดนี้นะคะ ท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว สาม งวดติดเนาะค่ะ เสียดายที่แม่มอนไม่รู้ว่าเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านใดเนาะค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลมากๆเลยนะคะ ที่นำมาแบ่งปันเนาะค่ะ ให้มาแล้วแม่มอนก็จะแบ่งปันต่อนะคะ งวดนี้ค่ะ สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง สองห้าหกหก เลข สาม ตัวเน้นๆที่ หนึ่งสองสี่ หนึ่งหกสอง หนึ่งสี่หก และ หนึ่งสี่เก้า นะคะ เลข สอง ตัวเน้นๆที่ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ สองสี่ สองเก้า สี่หก สี่เก้า หกหนึ่ง หกสอง เก้าหนึ่ง และ เก้าหก นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีปลดหนี้รวยล้นฟ้าสาธุเพิ่นว่าเนาะค่ะ สาธุค่ะ ต่อมาแนวทางชุดนี้เป็นแนวทางของแอดโกนะคะ อาจารย์อุทัยจันทร์มนตรีเนาะค่ะ สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง หกหก วิ่ง สาม และ เก้า นะคะ ชุด สาม ตัวเม็ดเดียว ห้าสามเก้า ค่ะ ห้าสาม ห้าเก้า และ สามเก้า นะคะ ต่อด้วยแนวทางชุดขนมไทยของแอดส้มนะคะ สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง หกห้า หกห้า นี้ใครๆก็ยังติดกันอยู่นะคะ ยังกลับมาไม่ได้ เราต้องก้าวข้ามผ่านมาให้ได้นะคะ ท่านผู้ชม เด่นที่เลข ห้า เลข เก้า เลข สาม เลข เจ็ด เนาะค่ะ ห้าเก้า ห้าเจ็ด เจ็ดเก้า และ สามเก้า นะคะ สามห้าเก้า ห้าเจ็ดเก้า สามห้าเจ็ด สามเจ็ดเก้า นะคะ ชุดนี้ค่ะเป็นแนวทางเลขลับวงในนะคะ ลับวงในสายบนของแอดน้ำพุค่ะ เน้นๆไปที่ หกสามเก้า เลยนะคะ สองตัวค่ะ เก้าสองเก้าสาม นะคะ รับวงในสายล่าง เก้าสองเก้าสาม เน้นที่ เก้าสอง นะคะ ส่วนรับวงในสายบน หกสามเก้า เนาะค่ะ ตัดสองตัวด้วยเด้อค่ะพี่น้อง ต่อด้วยแนวทางของเจ๊กุ้งพารวยนะคะ รัฐบาลไทย สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง หกหก นะคะ ให้มาที่ ศูนย์ห้า เม็ดเดียวเนาะค่ะสำหรับ สอง ตัว สาม ตัวมี หกศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้า นะคะ ส่วนชุด สอง ตัวล่างนะคะ ฟันขาดเม็ดเดียว สองหนึ่ง ค่ะท่านผู้ชม สองหนึ่ง นะคะ วงกลมให้นะคะ เม็ดเดียวคือ สองเจ็ด เนาะค่ะ ก็คือ หนึ่ง กับ เจ็ด เพิ่นมองว่าเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะค่ะ ตามทฤษฎีที่ได้ยินมาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ อ้างอิงจากหลายๆท่านหลายๆอาจารย์ ตามแต่ใจคิดพี่น้องเด้อค่ะ ฟันขาดเม็ดเดียว สองหนึ่ง สองเจ็ด เนาะค่ะ ชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางชุดสรุปแม่มอนเข้าใจเอาเองเนาะค่ะ ว่าเป็นใบสรุปของแอสซังคนขี้ตัวแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ชุดสามตัวบนคือ เก้าศูนย์สี่ แปดศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์สี่ สองศูนย์สี่ เก้าศูนย์สาม แปดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สาม สองศูนย์สาม นะคะ ชุดฟันสามตัวบน แปดศูนย์สี่ และ เจ็ดศูนย์สี่ ค่ะ รองที่ แปดศูนย์สาม และ เจ็ดศูนย์สาม เนาะค่ะ ฟัน ศูนย์สี่ นะคะ รอง ศูนย์สาม ด้วยค่ะพี่น้อง และก็มาถึงชุดสรุปบนงวดวันที่ สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง หกหก ของแอดรัชนกมีโชคนะคะ บนนะคะวิ่งที่ศูนย์ค่ะท่านผู้ชม สำหรับหน่วยบนตัวเดียวก็คือเลขสองเนาะค่ะ สูตรของแอดรัชนกนะคะท่านผู้ชม ห้าศูนย์สอง ห้าศูนย์สาม หกศูนย์สอง หกศูนย์สาม นะคะ บนวิ่งที่ศูนย์ ศูนย์สอง เป็นชุดเน้นนะคะ ศูนย์สาม เป็นชุดรองเนาะค่ะ ร้อยบนคือเลขห้า เลขหก สิบบนคือเลขศูนย์ หน่วยบนคือสอง และสาม เพิ่นว่าเนาะค่ะ ต่อด้วยแนวทางพญานาคาเทพทางใจนะคะ รัฐบาลงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกหก ค่ะ ให้ศูนย์นะคะ ชุดสองตัวคือ ศูนย์หนึ่ง ค่ะ สามตัว ห้าศูนย์หนึ่ง และ แปดศูนย์หนึ่ง นะคะ แนวทางชุดต่อมาค่ะ อันนี้หน้าตาเหมือนของอาจารย์สมยศเนาะค่ะ แต่ว่าชื่อเพิ่นเป็นภาษาหังค่ะพี่น้องแม่มอนอ่านบ่ออกเนาะค่ะ สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง หกหก นะคะ เก้าสามแปด แปดศูนย์สาม เก้าหนึ่งสาม นะคะ อย่าลืมตัดสองตัวเด้อค่ะพี่น้อง ชุดสองตัวล่างนะคะ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด และ เจ็ดศูนย์ นะคะ และก็มาต่อกันที่แนวทางล่างของแอดนัทนะคะ งวดที่ผ่านมาให้เม็ดเดียว แปดห้าห้าแปด เนาะค่ะ งวดใหม่นะคะ ปล่อยมาแล้ววันที่ สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง หกหก นะคะ ล่างมีหนึ่งมีห้ามีเจ็ดมีสามค่ะ วิ่งที่หนึ่งนะคะ เม็ดเดียวคือ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง เนาะค่ะ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ตรงกับน้องแอดข้าวฟ่างนะคะ แอดแจ็คตะวันค่ะ สายทหารนะคะ ท่านผู้ชม สายทหาร รับเฉพาะสายทหารเนาะค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ พามาปิดท้ายกันที่แนวทางของแอดตองเก้ามหาเฮงนะคะ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกหก เป็นชุดสายด่วนค่ะพี่น้อง รัฐบาลไทยนะคะ สามตัว เก้าหกเจ็ด ห้าเก้าเจ็ด ศูนย์แปดห้า และ ห้าเจ็ดแปด นะคะ อัดไปที่ เก้าเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดแปด และ เจ็ดห้า นะคะ และสุดท้ายรัฐบาลไทยเม็ดเดียวของแอดตองเก้ามหาเฮงนะคะ ก็เล็งไปที่ แปดเจ็ดห้า นะคะ สองตัวคือ แปดเจ็ด และ เจ็ดห้า ค่ะ ในงวดใหม่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ค่ะ ท่านผู้ชมมารอลุ้นกันนะคะ ขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ผิดพลาดประการใดแม่มอนกราบขออภัยมาณที่นี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านโชคดีนะคะ ในงวด สิบเจ็ด มกราคมนี้ ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ